สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคม ราคาทองคำสปอตเมื่อวานเคลื่อนไหวผันผวนนะคะ ช่วงเช้าสามารถทะลุแนวต้าน 3,400 ดอลลาร์ขึ้นไปได้ แล้วก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุด 3,414 ดอลลาร์ หลังจากนั้นมีแรงเทขายอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ปรับตัวลงแรงช่วงกลางคืน ปรับตัวลงต่ำกว่า 3,300 ดอลลาร์ด้วยนะคะ ปิดตลาดมีฟื้นตัวขึ้นมาบ้างนะคะ ปิดที่ 3,304 ดอลลาร์ ลดลงถึง 59 ดอลลาร์ ปัจจัยกดดันมาจากเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ประเด็นที่ 2 ก็คือมีการบรรลุข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐแล้วก็สหราชอาณาจักรนะคะ หรือว่า UK ทาง UK ตัดสินใจที่จะลดภาษีสินค้านำเข้าจากสหรัฐเหลือ 1.8% จากเดิม 5.1% ค่ะ แล้วก็เปิดโอกาสให้สินค้าจากสหรัฐอเมริกามาทำตลาดมากขึ้นนะคะ ขณะที่ภาษีพื้นฐาน 10% ที่สหรัฐเก็บภาษีสินค้านำเข้าจาก UK 10% ยังคงมีอยู่นะคะ และที่สำคัญน่าจะเป็นมีการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนจะเกิดขึ้นในวันเสาร์นี้แล้วที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ น่าสนใจ แล้วก็ตลาดก็อาจจะประเมินว่าอุณหภูมิความร้อนแรงของสงครามการค้าเนี่ยเริ่มเย็นลงเรื่อยๆนะคะ ผู้ขอราชการว่างงานของสหรัฐอเมริกาประกาศเมื่อคืนออกมาดีเกินคาดก็คือลดลง 13,000 ราย เหลือ 228,000 ราย น้อยกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมา 231,000 รายนะคะ ตัวเลขตรงนี้ก็คือคนตกงานต่ำกว่าตลาดคาดการไว้ ตลาดแรงงานสหรัฐอเมริกายังมีความแข็งแกร่งอยู่นะคะ เงินดอลลาร์ก็เลยแข็งค่าขึ้นมาด้วย ทางด้านกองทุน SPDR เข้ามาซื้อทองคำ 2.01 ตันค่ะ สำหรับประเด็นที่ต้องติดตามนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ ติดตามอย่างใกล้ชิดเลย การเจรจาการค้าของสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนค่ะ สหรัฐอเมริกาก็จะส่งรัฐมนตรีคลังสหรัฐนะคะ ทางจีนก็จะส่งรองนายกของจีนมาคุยหารือกันเกี่ยวกับเรื่องภาษีศุลกากรนะคะ ภาษีนำเข้า ทรัมป์บอกว่าอาจจะเซอร์ไพรส์ตลาดนะคะ อาจจะบรรลุข้อตกลงครั้งใหญ่เลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะคะ แต่เชื่อว่าการเจรจาน่าจะยืดเยื้อต่อไปก่อนนะคะ ก็มีผลกับราคาทองคำทีเดียวสำหรับการเจรจาการค้ารอบนี้ 2 ประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ทั้งคู่นะคะ นอกจากนี้เองคืนนี้จะมีการแถลงของเจ้าหน้าที่เฟด8ท่านนะคะเมื่อวานขออภัยด้วยบอกว่าจะแถลง เมื่อคืน วันพฤหัสนะคะจริงๆแถลง ในวันนี้นะคะ มีการแถลงของผู้ว่าการเฟด4ท่านนะคะประธานเฟดสาขาต่างๆ4ท่าน สาขานิวยอร์กชิคาโกคลีฟแลนด์เซนต์หลุยส์นะคะบางท่านอาจจะเป็นสายพิราบ อาจจะลดดอกเบี้ยนะคะบางท่านอาจจะเป็นสายเหี่ยวเป็นห่วงเงินเฟ้อนะคะไม่อยากที่จะลดดอกเบี้ย แต่คาดว่านะคะ ก็คงอาจจะให้ความเห็นที่สอดคล้องกันว่าขอดูผลกระทบจากเรื่องภาษีนำเข้านะคะภาษีตอบโต้ยังต้องมีการคุยกันเจรจากันตั้ง90วัน นะคะก็คงยังไม่สามารถตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยได้นะคะ แนวโน้มราคาทองคำ เช้านี้อาจจะฟื้นตัวขึ้นนะคะแต่คิดว่าก็ยังอาจจะชนแนวต้านประมาณ 3,355 ดอลลาร์นะคะน่าจะยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ ผ่านขึ้นไปได้อาจจะเผื่อไว้เฉยๆนะคะ 3,400 ดอลลาร์ เราก็ยังมองว่าแนวโน้มราคาทองคำยังมีโอกาสอ่อนตัวลงได้นะคะแนวรับ 3,305 ดอลลาร์ 3,270 ดอลลาร์ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานผันผวนปรับเปลี่ยนถึง 33 ครั้ง ขายออกช่วงเย็น 52,000 บาทถ้วนลดลง 400 บาทค่ะ แนวรับ 51,900 บาท 51,650 บาท แนวต้าน 52,400 บาทและ 52,850 บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนนะคะมีอยู่ แล้วเป็นการลงทุนระยะสั้นซื้อไว้ต้นทุนต่ำขายออกไป 3,355 ดอลลาร์ก่อนนะคะ ลงทุนระยะยาวอยากให้รอดูนะคะจุดเข้าซื้อ 3,200 ดอลลาร์ 3,150 ดอลลาร์ Gold Future นะคะถ้าเกิดใครเปิดฝั่งซื้อไว้วันนี้นะคะแนะนำ ว่าถ้าเกิดมีการฟื้นตัวขึ้นก็ให้ขายออกไปนะคะ Gold Future เปิดฝั่งขายได้ที่ 3,355 ดอลลาร์ตัดขาดทุน นะคะ 3,390 ดอลลาร์ Gold Future เปิดฝั่งขายที่ 3,375 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 3,410 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทยังเดินหน้าอ่อนค่าลง6สตางค์นะคะ32บาท90สตางค์แนวโน้มอ่อนค่าลงต่อเนื่องค่ะ แนวรับ32บาท80สตางค์ แนวต้าน33บาท20สตางค์ผ่านขึ้นไปได้33บาท35สตางค์ค่ะ ส่วน USD Future แนวรับ32บาท70สตางค์แล้วก็แนวต้าน33บาท10สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ